ร้องลูกทุ่งชื่อดังนายสุรชัยสมบัติเจริญพร้อมด้วยดรเซปิงชัยสารนะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวในวันนี้ หลังจากที่ทำโครงการศัลยกรรมใบหน้าลดอายุ โดยเจ้าตัวนะคะก็บอกว่ามีความสุขที่ได้ทำศัลยกรรมใบหน้าใหม่ค่ะ นายสุรชัยสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัย หกสิบ ปี พร้อมด้วยดรเซปิงชัยสารเจ้าของโครงการ Face Off และทนาย เดินทางไปแถลงข่าวเปิดใจที่สตูดิโอช่องสองย่านลาดพร้าว สิบห้า ภายหลังจากที่ทำศัลยกรรมใบหน้าลดอายุโดยนายสุรชัยยืนยันนะคะว่าการทำศัลยกรรมไม่เกินจริงแต่อย่างใด และใช้เวลาทำใบหน้าอยู่ที่โรงพยาบาลถึง ยี่สิบ วันค่ะ ส่วนเส้นผมยอมรับว่ายังใส่วิกอยู่ เพราะว่าการศัลยกรรมครั้งนี้ยังไม่แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการที่ออกจากโรงพยาบาลและมาแถลงข่าวเลยนั้น เนื่องจากว่าต้องเตรียมไปงานศพของมารดา และไม่ต้องการให้ผู้สื่อข่าวตามไปที่วัด นอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยนะคะว่าไม่ทราบว่าแพทย์คนใดผ่าตัดทำใบหน้าให้ เนื่องจากมีการใช้ทีมแพทย์ถึง สิบ คน โดยยอมรับว่าแม้ใบหน้าไม่ได้อ่อนเยาว์ลงถึง สามสิบ ปี แต่ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ ขณะที่ดรเซปิงชัยสารพร้อมทนายกล่าวว่าเตรียมเดินทางไปให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคในวันพรุ่งนี้ค่ะ